ขอบคุณค่ะ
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 โอ้โห ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำ
สวัสดีก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชาว superบันเทิงทุกคนนะคะ ขอแนะนำตัวทีละคนเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ จูจูฮัลโหลฮัลโหล
แอป แม่เพิ่งติดค่ะขอโทษทีแอปเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวค่ะ
สวัสดีค่ะบรูน่าค่ะ
สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาลค่ะ
สวัสดีค่ะมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะซาร่าค่ะ
และสวัสดีค่ะแอปเปิ้ลค่ะ
พวกเราก็ G2G นะคะ วันนี้มาในนามของ True Fantasia มา
ใช่แล้วค่ะ
Congratulation กับ superบันเทิงนะคะ แล้วก็พวกเราไม่ได้มีเพลงเดียวเนาะ
ค่ะ
มีมาอีกค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนี้ตรงนี้เราสามารถจัดการเวทีนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่า
ดีเลยค่ะ
เราจะทำระเบิดข้างบนนี้นะคะ
เดี๋ยวจะหกคอมเมน
ขออนุญาตด้วยค่ะเมื่อกี้นี้กระโดดกระโดดแบบว่าเหมือนราวกระทบไม้กันสุดฤทธิ์แบบว่า
เมื่อกี้
คือคือไม่ใช่แค่นั้นนะที่
เมื่อกี้ออกมาแบบตกใจมาก ตกใจมากเลยว่า
เอาไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าพวกเราคนเยอะเองค่ะ เป็นความผิดของพวกเราก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ
อ่ะ เอาว่าตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว มาเลย
เรามาสนุกกันอีกเพลงดีกว่า
น่าจะเคยร้องนะคะร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
มีเราพบเธอวันนั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
ช่วงเวลาที่ดีที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไร
เป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจ
วันนี้เป็นวันดีวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กัน
ยิ่งทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงว่ามีเพราะแค่เรื่องดีมีเพราะแค่เธอยังดีอีกไหม
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร รบกวนเธอหน่อยจะได้ไหมเอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายก็ได้ดังใจได้อารมณ์อะไรจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง ให้ทุกอย่าง ได้อารมณ์อะไรจะยืนจะลุกจะนั่งจะนอนอย่างไรปวดเนื้อเมื่อยตัวยังไงไม่นานไม่ช้าก็คงจะพากันไป แค่เรื่องดีๆเธอพร้อมมีใจดีๆอีกไหม อ่า เราได้คือ ในบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร รบกวนเธอหน่อยจะได้ไหมเอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ก็แค่ไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปเธอทำยังไงอยากหยุดเวลาไว้อะอียอียในวันที่มันปลอดภัย มีเธอจะเคียงข้างกาย สองเรา One two three four
ขอเสียงปรบมือให้ซาร่าหน่อยนะคะ เรียกว่าท่าวีสติ๊กค่ะ อ่าเราได้ชื่อร้านนะคะแล้วสุดท้ายแล้ว
ในบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้เท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร รบกวนเธอหน่อยจะได้ไหมเอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
ทุกคนค่ะ โอเค
ของเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จะเป็น
เพลงนะคะ
เพลงระยะปลอดภัยนะคะที่พวกเรา G ทู G นะเอามา